เจริญพร ลูกศิษย์ทุกคน สาธุชนทุกท่าน การที่ ผู้คน ได้ทำอะไรด้วยกาย ได้พูด ได้คิด สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ จะมีพลังในตัว ซึ่งพลังนั้นอาจจะเป็นพลัง ฝ่ายบวก หรือพลังที่ฝ่ายลบก็ได้ พลังฝ่ายบวกนั้นย่อมทำให้ชีวิต ของแต่ละคน ซึ่งพูด คิด และกระทำนั้น มีความเจริญก้าวหน้ามีความผาสุก ส่วนพลังฝ่ายลบ ก็จะทำให้ชีวิตของบุคคลผู้นั้น มีอุปสรรค และผ่านพบแต่ความทุกข์ ดังนั้นสิ่งที่ คนทั้งหลายต้องการนั้น เป็นธรรมดาที่จะต้องการ หรือแสวงหาความสุข ให้กับตนให้กับชีวิต และพยายามทุกวิถีทางที่จะ สลัดสละ และ ป้องกันไม่ให้เกิดความทุกข์ ขึ้น ในชีวิตของตน ดังนั้น การที่ผู้คนหรือว่าเราทั้งหลายได้ คิดสิ่งที่ดี ได้พูดจา สิ่งที่ดี ได้ทำสิ่งที่ดี ก็จะเป็นพลังบวก ให้กับตนให้กับชีวิต ดังนั้น ในโอกาส ที่เราทั้งหลายจะจะได้ผ่านพบ จะได้ผ่านพบ เราจะได้ผ่าน ช่วงเวลาไปด้วยกันก็คือช่วงปีใหม่ ตลอด สามร้อยหกสิบ หกสิบ วัน หกสิบ กว่าวัน พระอาจารย์ จึงมีความปรารถนา อย่างแรงกล้า และมีศรัทธาในทุกคนที่ว่าทุกจิตทุกคนนั้นสามารถที่จะนำสิ่งที่ดีๆ เข้ามาสู่ชีวิตของตนได้ ด้วยการคิดในสิ่งที่ดี พูดในสิ่งที่ดี และทำสิ่งที่ดีๆ ให้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ ดังนั้นพรปีใหม่ปีนี้พระอาจารย์ ขอให้ทุกคน ได้มีพลังจิต ได้มีกำลังใจ ในการที่จะคิดสิ่งที่ดีงาม พูดจาในสิ่งที่ดีงาม และได้กระทำในสิ่งที่ดีงาม อันจะนำชีวิต ของตน และคนรอบข้าง ให้มีความสุข มีความร่มเย็น ตลอดปี พอศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยกันทุกคน ขอเจริญพร